สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cat Fantasy ทุกคนครับ ก็กลับมาพบกับผมเอสโอคาครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงตัวละครตัวใหม่ครับ ก็เป็นน้องทาร่านั่นเองนะ มาพร้อมกับกิจกรรมสงกรานต์ครับ เดี๋ยวน้องเนี่ยจะมีความสามารถอย่างไรเก่งยังไง แล้วก็ลงคอนเทนต์ไหนเดี๋ยวผมจะพามารีวิวหรือว่า preview คร่าวๆให้ดูกันครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราขอพาไปที่ในส่วนของกิจกรรมก่อนนะ ตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมศึกศาสตร์น้ำหัวใจเหมียวนะฮะ กิจกรรมที่มีพี่โอ๊ตปลาเหมียวนะครับมาเป็นบอสด้วยนะ ตัวกิจกรรมเนี่ยก็จะมีในส่วนของไกด์นะครับเที่ยวเล่นตรงนี้จะเป็น story มากดดูได้ แล้วก็ในส่วนที่ สอง จะเป็นในส่วนของการตีบอสครับ เป็นบอสพี่โอ๊ตปลาเหมียวนะ โดยทีมที่ใช้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่นในส่วนของทีม DoT ใหม่นะครับที่จะเป็นทีม DoT น้องฝนบวกกับน้องทาร่านั่นเองนะ อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมตรงนี้กันด้วย แล้วก็ในส่วนที่สามเนี่ยจะเป็นในส่วนของการฟาร์มครับ ตรงนี้เราจะใช้ในส่วนของข้าวเหนียวมะม่วงนะครับที่ตัวเกมแจกให้เป็นพลังงานอีกรูปแบบหนึ่งอะเนาะไว้ใช้ในการเล่นกิจกรรม ก็จะเอามากวาดล้างเพื่อรับแต้มกิจกรรมตรงนี้ ในส่วนของแต้มกิจกรรมเนี่ยนะครับเป็นแต้มสะสม ยิ่งเราสะสมได้เยอะ มันจะมารับของรางวัลได้ฟรีตรงนี้ แล้วมันจะได้กาชาในส่วนของตู้ทาร่าด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยไปเปิดทาร่าได้โดยการใช้แต้มตรงนี้ช่วยนะครับนอกจากเพชรแดงนั่นเอง ในส่วนของตู้ทาร่านะครับก็จะมาเป็นตู้ลูกแก้วแดงนะ สามารถใช้ลูกแก้วแดงเปิดได้ตามปกติเลย แต่จะมีเหรียญที่จะได้จากการเล่นกิจกรรมเมื่อกี้นะครับช่วยด้วย ตอนนี้เนี่ยผมเปิดไปแล้วร้อยโรนะครับได้มา สอง ตัวไม่หลุด rate นะรอบนี้ถือว่ารอดตายไปนั่นเอง มาดูในส่วนของความสามารถตัวละครอย่างทาร่ากันดีกว่าครับว่าทาร่าเนี่ยทำอะไรได้ อันดับแรกทาร่านะครับวารีพิสุทธิ์ครับเป็นพาโทสสีแดงนะ ก็ชนะสีเขียวเนาะรูปทรงอนุภาคเนี่ยจะเป็นสายดาว จะเป็นสายเดียวกันกับพวกโดโรธีแล้วก็หยุนซานหยุนเพยนะครับเป็นแก๊งสายดาวสาย DoT สายพันธุ์แมวนะครับเป็นแมววิเชียรมาศนะ passive ของเขาเนี่ยบอกว่าตัวละครสีแดงทั้งหมดนะครับจะทำ damage ต่อเนื่องเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ความสามารถนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีตัวละครก่อนหน้านี้ครับก็คือในส่วนของหยุนเพยครับหยุนเพยเนี่ยเคยเป็นตัวละครที่เราใช้ในการเพิ่ม damage DoT นะโดยหยุนเพยเนี่ยจะสามารถ buff ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยครับแต่หยุนเพยต้องจ่ายการ์ดหนึ่งใบก่อนถึงจะ buff ได้แล้วก็จะ buff อยู่ในแค่หนึ่ง turn เท่านั้น ในขณะที่ตัวทาร่าเนี่ยนะครับแค่ยืนอยู่เฉยๆนะครับเฉพาะตอนที่ทาร่ายังมีชีวิตรอดเท่านั้นนะมันจะแจกไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์โดยที่ไม่ต้องจ่ายการ์ดหยุนเพยด้วยทำให้เราสามารถจ่ายการ์ด DoT เนี่ยเพิ่มขึ้นได้ จากเดิมมันต้องปาร่มหยุนเพยเพื่อ buff เนี่ยเราก็ไม่ต้องปาแล้วเราก็จ่าย DoT เพิ่มอีกอันหนึ่งเลย แล้วก็ทุก DoT จะแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์จากการที่มี passive ตรงนี้ และเมื่อเริ่มในแต่ละ turn นะครับอันนี้ผมยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เหมือนกันนะพยายามอ่านภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษแล้วแต่ตีความง่ายๆก็คือว่าถ้าศัตรูเนี่ยนะครับมี damage DoT ที่เป็นกระแสคลื่นมันจะเป็น DoT ธาตุน้ำอะนะคือมันจะเป็น damage DoT อีกแบบหนึ่งนะครับกระแสคลื่นเนาะถ้าศัตรูเนี่ยติดกระแสคลื่นอยู่ตอนเริ่ม turn มันจะโดนกระแสคลื่นทับขึ้นไปอีกหนึ่ง stack นั่นเอง อันนี้คร่าวๆที่เข้าใจได้ จะเป็นประมาณนี้ passive เพิ่ม damage DoT แล้วก็ถ้าเกิดศัตรูมี damage DoT ที่เป็นกระแสคลื่นมันจะโดน stack เพิ่มอีกหนึ่ง stack ตอนเริ่ม turn ส่วนสกิลใช้งานนะครับ สกิลแรกจะเป็นสกิลเป้าเดี่ยว อันนี้จะเหมือนกับโดโรธีเลยครับ ที่สกิลเนี้ยจะปรับใช้เป็น damage DoT เลย ก็คือทำ damage ตามตัวคูณพลังโจมตีอย่างเดียว สกิลนี้โดยพื้นฐานแล้วจะ cri ไม่ได้ cri damage ไม่ได้เนาะ ก็เหมือนกับของโดโรธีเลยครับ ใช้อะไรไม่ได้เลยนอกจาก Attack แต่เดี๋ยวมันจะมีความสามารถเพิ่มเติมอีกจากการกดไม้ตายนะ เดี๋ยวเราว่ากัน ส่วนอีกสกิลหนึ่งสกิลนี้จะเป็นสกิลเป้าเดี่ยวเหมือนกันครับ มันจะแปะ DoT นะครับในส่วนของกระแสคลื่นใส่ศัตรู หนึ่ง ขั้นเป็นเวลา สอง turn นะ อันนี้ DoT จะอยู่ สอง turn เลยเนาะ กระแสคลื่นนะครับก็จะเหมือนกับคำสาปของโดโรธีเลยครับ แค่มันคนละชื่อกันเฉยๆทำ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเลือด แต่จะไม่แรงเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีของทาร่านั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอ่านจากสกิลหนึ่งสกิลสองเนี่ยทาร่าจะต้องเน้น Attack เหมือนกับโดโรธีเนาะในการ boost damage ขึ้นมาให้มันถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเลือดศัตรูนั่นเอง แต่ว่าตัวของทาร่าเนี่ยจะมีลูกเล่นเพิ่มเติมครับ คือในส่วนของไม้ตาย ไม้ตายทาร่าก็ยังเป็นเป้าเดี่ยวอยู่นะ ทาร่าจะเป็นเป้าเดี่ยว สาม สกิลเลยครับทำ damage แบบแรงๆไป หนึ่ง ตัวครับของพลังโจมตี ถ้าการโจมตีนี้ติด critical อันนี้สำคัญนะฮะ ถ้าสกิลนี้ติด critical ขึ้นมาเนี่ย มันจะเพิ่มสถานะกระแสพลังแก่ศัตรู หนึ่ง ขั้นเป็นเวลา สาม turn ในช่วงที่ศัตรูติดสถานะนี้อยู่นะครับ damage ต่อเนื่องทั้งหมดเลยนะที่ศัตรูเนี่ยโดนนะครับ มันจะคำนวณผลโดยปรับใช้ critical หมายความว่าอะไร หมายความว่า damage ต่อเนื่องปกติแล้วเนี่ยมันจะใช้แค่พลังโจมตีถูกไหมมันจะติด cri ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดศัตรูโดนทาร่ากดไม้ตายติด cri มันจะโดนกระแสพลังครับ กระแสพลังเนี่ยจะทำให้ damage DoT ทั้งหมดเลยนะ ที่อยู่บนหัวศัตรูที่มันเด้งตอนจบ turn เนี่ยกลายเป็น critical ครับ ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ เป็น critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุก DoT นะครับ ไม่ว่าจะเป็น DoT ของทาร่าเอง หรือจะเป็น DoT ของหยุนซานหรือว่าโดโรธีเนี่ย ถ้ามันแปะเอาไว้เนี่ย มันจะเด้งขึ้นมาเป็น critical หมดเลย โดยการ critical เนี่ย มันจะใช้ damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage critical ของทาร่า หมายความว่ายิ่งทาร่ามี cri damage เยอะ มันก็จะแรงขึ้นเยอะได้ คือตอนนี้ทีม DoT เนี่ย ถ้าเล่นกับการจริงๆแล้วมันคือตัวตีบอสนะ ถ้าเราไปเล่นตีบอสเนี่ย แล้วเราเล่นกับทาร่าเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าทีม DoT เนี่ยสามารถติด cri ได้แล้ว แต่ว่าการติด cri ของทีม DoT เนี่ย มันจะ cri cri damage แค่ของทาร่าคนเดียว คือให้ทาร่าเนี่ยทำ cri damage คนเดียว ตัวอื่นเนี่ยเล่นเป็นปกติครับ เล่นโจมตีปกติเลย ไม่ต้องทำ cri rate cri damage ก็ได้ แล้วให้ทาร่าเนี่ยแปะสกิลนี้ให้ cri ให้ได้ แล้วก็ทำ cri damage ขึ้นมาเยอะๆ เพื่อให้ DoT ของทั้งทีมเนี่ยแรงขึ้นได้ครับ โดยเขาจะบอกว่ามันจะไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้คือเวลาเราตีติด critical เนี่ยมันจะมีการันตีแรงขึ้นอยู่แล้วจาก cri damage นะเนาะ โดยขั้นต่ำสุดเนี่ยคือ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำอะไรเลย โดยรวมก็คือตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละครที่เด่นเรื่องของการตีบอสนะครับ มันคือทีมตีบอสของทีมสีแดง ส่วนการเล่น พี วี พี หรือ อาร์ ที เอ เนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนัก เพราะว่าเป็นสกิลเป้าเดี่ยวหลักๆ แล้วก็การที่เรากดไม้ตายเพื่อ buff ในส่วนของ Damage Dot เนี่ยกับการใช้งาน พี วี พี ในระยะยาวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เต็มที่ขนาดนั้นละกัน ปกติแล้วเราอาจจะไปโฟกัสที่สกิลของฝนหรือว่าโดโรธีมากกว่าเนาะในการเล่น พี วี พี ส่วนทาร่าเนี่ยถ้าเกิดใช้เนี่ยมันก็พอใช้ได้แต่ต้องมี หนึ่ง ดาว เพราะว่าจะกดไม้ตายได้ turn สอง เป็นเป้าเดี่ยวแรงๆได้เหมือนกันครับ แต่ว่ามันก็ถ้าเทียบแล้วคือ damage เป้าเดี่ยวของมันนะมันไม่ได้แรงเหมือนกับพวกชิโร่อะไรพวกนี้ไง มันก็เลยอาจจะไม่ได้หวือหวาขนาดนั้น มันเน้นแบบว่าแปะเพื่อให้ dot cri ได้สาม turn แล้วก็ให้ dot เนี่ยมันแรงๆมากกว่า ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเหมาะการตีบอสระยะยาวมากกว่าเนาะ อันนี้ก็ลองไปปรับใช้ดูครับ ทีนี้ในเรื่องของความสามารถเนี่ยจริงๆแล้วมันควรจะมีเรื่องของดาวด้วยนะครับเพิ่มเติมเข้ามา โดยดาวหนึ่งเนี่ยจะเป็นดาวคุ้มของตัวละครตัวนี้นะ ก็คือเริ่มมาเนี่ยจะได้พลังงาน สอง แต้มเลยเหมือนกับฝนครับทำให้ทาร่ากด skill สอง skill ปุ๊บ turn ต่อมาจะแปะ ulti ได้เลย พอแปะ ulti ได้ปุ๊บทุกคนก็สามารถแปะ dot ซ้ำเข้าไปได้ gameplay ก็คือให้ทาร่าขึ้น ulti ให้เร็วที่สุดและต้อง cri ด้วยนะ อันนี้สำคัญ ทาร่าต้อง ulti cri แล้วหลังจากนั้นครับเราจะให้ในส่วนของฝนเนี่ยขยายเวลา debuff ไปเรื่อยๆครับทำให้ dot เนี่ยอยู่ค้างไปเรื่อยๆ แล้วก็ติด cri ทุกๆ turn ไปเรื่อยๆ อันนี้คือ concept gameplay นั่นเองนะส่วนดาวสองก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่ม damage ทั่วๆไปเนาะดาวสามก็ยังเพิ่ม damage อยู่นะครับ แล้วก็ดาวสี่ ดาวสี่นะครับ เมื่อเราใช้ไม้ตายเนี่ยแปะสถานะกระแสพลังติดก็คือไม้ตายติด cri สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเป้าหมายที่อยู่ข้างๆของบอสที่เราเล็งเนี่ยมันจะติดสถานะกระแสพลังด้วย ก็คือจากเดิมที่เป็นเป้าเดี่ยวก็จะกลายเป็น สาม เป้า ตัวข้างๆจะโดนด้วยทำให้โดน dot cri ได้ด้วยนั่นเองครับ แล้วก็กระแสพลังจะทำให้ damage ต่อเนื่องเนี่ยได้รับผลจาก effect damage critical ขั้นต่ำคือ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันเป็นกรณีที่ทาร่าไม่เล่น cri damage เลย เพราะว่าผมจะบอกว่ามันทำ cri damage ยากครับ <laughs> คือคือทาร่าเนี่ยมันต้องการค่า critical สูง แต่มันก็ต้องการพลังโจมตีสูงเพื่อให้ dot แรงขึ้นด้วย มันก็เลยเล่นค่อนข้างยากจะเอา cri damage ด้วยโจมตีด้วยมันมันค่อนข้างทำยากอะนะ ถ้าเอาง่ายสุดเลยเนี่ยก็เล่นแค่ cri rate กับพลังโจมตีพอ แล้วก็ใช้ cri damage จากค่าพื้นฐานที่ตัวเกมมันให้ก็ได้ ก็อันนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งเหมือนกันนะ เผื่อเราทำ stack ยากก็แบบนั้นก็ได้ครับ ถ้าเกิดคุณปลดมาถึงดาวสี่เนี่ยคุณก็ได้ตัวคูณเพิ่มขึ้นโดยที่ไม่ต้องทำ cri damage เลย ตัวดาวห้านะครับก็เป็นการเพิ่ม damage ทั่วๆไปเนาะ แล้วก็ดาวหกเมื่อเรากดการ์ด skill ของทาร่าเอง จะเพิ่มสถานะกระแสคลื่นให้กับตัวละครเป้าหมาย และเป้าหมายที่อยู่ติดกันจำนวนหนึ่งขั้นเป็นเวลาหนึ่ง turn หมายความว่าทุกการ์ด skill ของทาร่าจะแปะกระแสคลื่นได้แก่เป้าหมาย แล้วก็ตัวที่อยู่ติดกันด้วยอีกหนึ่งขั้นนะครับ อันนี้ทำให้เราแปะ dot spam dot ได้มากขึ้นนั่นเอง โดยกลุ่มดาวที่ผมแนะนำนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเปิดมาเล่นนะครับ ก็จะเชียร์ไปที่กลุ่มดาวหนึ่งอะเนาะ ก็จะเป็นจุดที่โอเคแล้ว เพราะว่าการเล่นทาร่าเนี่ยมันควรจะรีบกด ulti ถ้าเกิดคุณกด ulti ช้าเนี่ยมันก็ทำให้เราทำ damage ได้ช้านั่นเองนะ ค่อนข้างสำคัญกับดาวหนึ่งเนาะ อันนี้ก็ลองชั่งใจดูแล้วกัน แต่ผมมองว่าทาร่าจะเป็นตัวละครที่เน้นเป็นส่วนของการตีบอสมากกว่านะ การลง arena หรือการเล่น อาร์ ที เอ เนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นครับ ทีนี้มาที่ของสวมใส่หรือว่าอุปกรณ์นะครับ ก็ตู้อุปกรณ์เนี่ยผมยังทำไม่เสร็จเนาะ แต่โดยหลักๆแล้วเนี่ยตัวละครทาร่าเนี่ยจะสำคัญมากเลยเนี่ยคือค่าอัตรา critical นะ ยิ่งมีค่าอัตรา critical สูงเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งแปะ ulti ชัวร์ขึ้น ถ้าแปะ ulti ไม่ติดเนี่ยจืดเลยนะ ตัวละครตัวนี้จะ fail เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทำ critical ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ ก็ควรทำขั้นต่ำเนี่ยผมมองว่า แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เนี่ยเป็นจุดที่ <laughs> ควรไปให้ถึงนะ แปดสิบ บวกๆ ถ้า หนึ่งร้อย ได้ก็คือดีครับ ไม่งั้นคือมันแปะไม่ติดแล้วมันเสียเลยนะ มันพังเลยครับ gameplay มันจะแบบ คือความเก่งของตัวนี้มันคือการทำให้ DoT cri ได้เว้ย ถ้าเกิดคุณกด ulti แล้วไม่ cri เนี่ย DoT มันจะ cri ไม่ได้ทั้งทีม มันก็จะ fail ไปเลย ส่วนต่อมาเนี่ยเราจะเอาพวกในส่วนของ cri damage เพิ่ม เพราะว่าการได้ cri damage เพิ่มเนี่ยมันจะช่วยให้ DoT ของทุกตัวละครในทีมเราอะมันติด cri แล้วมันแรงขึ้นได้อ่ะหลักๆคือสองอย่างคืออัตรา cri แล้วก็ damage cri ทีนี้ถ้าเกิดคุณห้อยพลังโจมตีได้ด้วย มันก็ดี เพราะว่ามันจะได้ตัวคูณเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ DoT จะคิดจากพลังโจมตีเยอะ แล้วก็ติด cri ได้ก็จะไปที่ cri dam ด้วย ก็ห้อยมาได้นะครับ โจมตีด้วยได้ cri dam ด้วยได้ แต่หลักๆคืออัตรา cri ควรหาให้ได้เยอะๆ ของผมเนี่ยยังจูนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็คือจะเน้นไปที่อัตรา cri โจมตี แล้วก็ cri dam สามค่านี้เท่านั้นเลย ตัวนี้เล่นแค่สามค่าเลย ผมไม่เล่นค่าอื่นเลยนะ แต่ว่าอันเนี้ยมันยังเป็นแบบว่าของยังน้อยอยู่ ผมก็เลยแบบยังไม่อยากรีทิ้ง เพราะว่ามันเอาไปใส่ตัวอื่นได้เนาะ ก็เลยกักๆไว้ก่อนครับ หลักๆเราจะใช้แค่สามค่า อย่างอันเนี้ยมันก็จะเก็บไว้ก่อน <laughs> เพราะว่าของน้อยครับ คือผมจะให้แบบนี้เลยแล้วกันนะครับ เซตที่เล่นเนี่ยก็จะมีในส่วนของ สี่อัตรา cri กับสอง cri dam สำหรับต้นเกม เพราะว่าอัตรา cri ยังน้อยอยู่ ยังจูนของไม่ค่อยได้ ส่วน late game นะครับ ถ้าอนาคตเป็นไปได้ก็จะใส่เป็นหก cri dam ไปเลย แล้วก็จะไปห้อยหาอัตรา cri จากข้างในแทนอะไรแบบนี้เป็นต้น option ที่ใช้นะครับจะใช้แค่สามค่าก็คืออัตรา cri สำคัญสุดรองลงมาก็จะเป็น cri dam กับพลังโจมตี อันนี้ปนๆกันได้ไม่ได้เสียหายอะไรนะ แต่การให้ cri dam เยอะจะมีข้อดีตรงที่ว่าเวลาเราลง พี วี อี เนี่ยเวลาเราตีบอสเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดบอสเนี่ยมันเยอะเนาะ ถ้ามันติด cri ได้เนี่ยมันใช้ค่า cri dam เพิ่ม มันจะทำให้ damage เนี่ยคูณได้เยอะกว่าพลังโจมตีนะ ก็จะเทไปทาง damage cri มากกว่า แต่ถ้าออกพลังโจมตีมาบ้างก็ติดไว้ก่อนใช้งานได้เหมือนกันครับ ส่วนตอนนี้นะครับตัวเกมก็ได้อัปเกรดระบบอุปกรณ์เฉพาะมาแล้วนะ อุปกรณ์เฉพาะของทาร่าเนี่ย อันดับแรกเลยเราจะได้ damage ต่อเนื่องเพิ่มขึ้นเนาะ เลเวลห้านะครับ พลังโจมตีของพาโทสีแดงเพิ่มขึ้นดี แล้วก็ขั้นสิบ damage ต่อเนื่องเพิ่มขึ้นแปดดีครับ จริงๆมันจะจบที่ประมาณ สิบสอง สิบสอง เนี่ยถ้าเกิดเป็นไปได้จะค่อนข้างเชียร์ครับ เพราะว่าให้ crit rate เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เยอะมากๆ ส่วนมากแล้วตัวละครทุกตัวเลยอะของลักอะสิบสอง จะดีครับ แล้วก็พอ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เนี่ยมันจะเริ่มทำยากมากๆ แล้วก็ไม่ได้คุ้มอะไรมากมายนะ เจาะเกราะเนี่ยอ้อพูดถึงค่าเจาะเกราะ ค่าเจาะเกราะเนี่ยจะไม่ได้ดีมากนักนะครับ ยกเว้นว่าด่านที่เราเล่นบอสมีค่าอดทน ถ้าอันนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องห้อยเจาะเกราะไว้นิดนึง แต่จริงๆมันไม่ค่อยซีเรียสขนาดนั้นนะนะ เพราะว่า damage ของเขามาจาก DoT มากกว่า มันก็ทะลุเจาะเกราะได้อยู่แล้ว ก็ไม่ต้องซีเรียสครับตรงนี้ อันนี้เหมือนให้มาเผื่อ พี วี พี ด้วยนิดๆหน่อยๆอะนะ ทีนี้ตัวละครตัวนี้นะครับ มันมาแทนตัวละครไหน ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวละครทาร่าเนี่ยหลักๆแล้วมาแทนในส่วนของหยุนเพ่ยครับ เพราะว่าตัวหยุนเพ่ยเนี่ยจะมีเรื่องของการ buff นะครับในส่วนของ damage DoT เหมือนกัน แต่ทาร่าจะไม่ต้องกด skill สามารถแจก buff ได้เลย เดี๋ยวเรามาลองดู gameplay กันคร่าวๆครับว่าเล่นอย่างไรบ้างนะ เราไปที่บอสโอ๊ตปลาเหมียวแล้วกัน ทีมที่ใช้นะครับก็เราจะมาจัดกันเนาะจะเป็นทีมใหม่นะครับก็จะเป็นฝนกับทาร่าบวกกับหยุนซานแล้วก็โดโรธีโอเคสี่ตัวนี้แล้วเราจะใช้ในส่วนของทาร่าเปิดนะครับแล้วก็ถ้าทาร่ามาเยอะก็ใช้ทาร่าก็ได้ตัว damage อีกตัวหนึ่งหลักๆแล้วเราจะใช้เป็นในส่วนของโดโรธีครับแล้วก็หยุนซานหยุนซานเนี่ยจะมี skill DoT กับ skill damage ธรรมดาเนาะจะเน้นไปที่ DoT มากกว่านะแล้วก็ตัวของฝนเนี่ยจะเป็นตัว heal บวกกับตัว buff cri damage นะครับก็คือไปขยายให้กับทาร่าได้แล้วก็ฝนเนี่ยจะสามารถขยายเวลา debuff นะครับได้ด้วยอันเนี้ยสำคัญมากในการตีบอสโอ๊ตปลาเหมียวนะถ้าเราสามารถจั่วได้การ์ดของฝนขยายเวลาเรื่อยๆคุณจะทำ damage ได้เยอะมากๆครับเพราะว่าตัวไม้ตายของทาร่ามันจะไม่หมดแล้วก็ตัว debuff DoT ต่างๆเนี่ยจะแปะอยู่เรื่อยๆครับ
成果を試してみよう。
เริ่มมาเนี่ยก็จ่ายทาร่าก่อนสองใบนะเออเดี๋ยวผม จะกักการ์ดไว้หน่อยละกันนะผมจะจ่ายเป็นสองใบนี้ไปก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมให้หยุน
終わら
หยุนซานทิ้งไปก่อนใบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะฮิวค้างไว้นะอันนี้ผมเก็บ DoT เอาไว้เล่น turn สองนะครับเอาไว้แปะตอนที่มีไม้ตายของทาร่านะแต่ปัญหาคือทาร่าต้องติด cri นะครับมันค่อนข้าง อาร์ เอ็น จี นะผมเนี่ยมีเอ่อ cri ยังไม่ค่อยพอนะครับเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังยังวืดอยู่นะมาลุ้นดูว่ารอบนี้จะโดนไหม แล้วก็เดี๋ยวเราจะอ่ะอย่างนี้สองทีไปเลยแล้วก็ขยายเวลานะครับเพิ่มมาผมอยากให้การ์ดฝนมาบ่อยๆนะอ่ะ cri เรียบร้อยครับพอ cri เรียบร้อยเนี่ยมันจะมีสถานะนี้ครับขึ้นมาแล้วทีเนี้ยเวลาเราใช้การ์ด DoT นะครับเด้งตอนจบ turn คอยดูนะมันจะขึ้นเป็นเลขเหลืองหมดเลย จบ turn บึ้มอ่ะมันจะเล่นเป็นเลขเหลืองเลยนะปกติจะเด้งเป็นเลขสีฟ้าครับทีนี้ในส่วนของการ์ดที่เป็น damage เดี่ยวของโดโรธีเนี่ยกับการ์ดที่เป็น damage เดี่ยวของทาร่าอ่ะไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวดูอันนี้ก็ได้ damage เดี่ยวของโดโรธีเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นเป็นเลขสีเหลืองเหมือนกันเว้ยจากปกติที่มันจะไม่สามารถขึ้นเป็นสีเหลืองได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วก็อีกใบหนึ่งเราจ่ายไปในส่วนของทาร่า โดโรธีดีกว่าเอาผมผมลืมล็อกเป้าเอาใหม่เอาใหม่ ล็อกเป้า จึ๊บจึ๊บ แล้วก็เดี๋ยวจะขยายอันนี้ด้วยนะฝนหนึ่งอัน เดี๋ยวผมเก็บไว้ turn หน้า turn หน้าต้องใช้ ulti ฝนเพื่อเลี้ยงเลี้ยงให้ไอ้ม่านฝนนะมันอยู่ค้างไว้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวม่านฝนจะหายไป ผมขยายไปเลยแล้วกันเนาะอ่ะขยายไว้เลยเผื่อ debuff DoT นะครับของโดโรธีมันจะได้อยู่ยาวๆนะเนี่ยเห็นป่ะมันจะเล่นขึ้นเป็นเลขสีทองหมดเลยครับเพราะมันติด cri หมดเลยนะส่วน damage จากการ skill หมู่เนี่ยมันจะไม่ได้เป็น DoT อยู่แล้วก็จะไม่เกี่ยว แล้วเดี๋ยวพอจบ turn เนี่ยมันจะเด้งเป็นเลขสีเหลืองหมดเลยเป็นแผงเลย โบ๊ะเห็นไหมโอ้เนี่ย damage DoT cri ว่ะทุกคน ทีนี้ม่านฝนของผมมันหมดนะก็อย่าลืมต่อเวลาม่านฝนด้วยแล้วก็ถ้ามีการ์ดฝนมาเนี่ยสามารถต่อเวลาได้เรื่อยๆครับแล้วเราก็ spam DoT ไปเรื่อยๆ skill เดี่ยวของทาร่าอันนี้ก็สามารถ cri ได้เลยนะ มันจะการันตี cri ไปเลยนะครับมันไม่ได้ลุ้นนะผมบอกก่อนมันการันตี cri เลยนะ
しまいますね。
อ่ะ
運命は
เปิดผลมาก่อนนะครับ
私に
ทิ้งไว้นะครับ damage ชนะทางจะได้เยอะขึ้นด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยว skill เดี่ยวนะครับ นี่ป้างเคาะติด cri ได้เห็นไหม เพราะว่ามันนับเป็น dot นะครับ แล้วพอจบ turn เด้งโว้ <laughs> โคตรรัว ทีนี้ก็การ์ดฝนยังมาอยู่ครับทุกคนนี่ ถ้าการ์ดใบนี้มาเรื่อยๆนะ บอกเลยว่าโคตรเทพ
終わらず
เออเดี๋ยวเรา
に行こうよ。
เรายังไม่ต้องเป็นต้องแปะ ulti นะ เพราะว่า ulti ยังเลี้ยงมาได้เรื่อยๆอยู่นะครับ นี่ อันนี้ยังสาม turn อยู่หมดเลยนะ
修行
เราขยายเวลาด้วยอันนี้ แล้วเราก็ แปะ dot เพิ่มนะครับ อ่ะ อันนี้ เอ้ย อันนี้มันเป็น skill damage ไม่ใช่ dot นะ เอาใหม่ เอาใหม่ เราขยายเวลา แปะ dot แปะ dot นะครับ แล้วก็ โอเค ไม่มีงั้นเราใช้ skill โจมตีไปด้วยอันหนึ่งก็ได้ ผมกักไม้ตายไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อมันช็อตนะ เผื่อแบบ การ์ดฝนไม่มาแล้ว debuff หมด โอเค แปะซ้ำไปเรื่อยๆครับ แล้วเดี๋ยวรอดูมันเด้งนะ เอิ้น
いまいちだ。
ป้าบเดือดเดือดเดือดนะ เออ รอบนี้มาก็เราจ่าย skill หมู่โดทีก่อนแล้วกัน
踏みとどまっちゃダメ。田中
ปึ๊บ ขยายเวลายังอยู่อ่ะขยายเวลายังอยู่แปะไว้ก่อน ขยายเวลาเนี่ยสามารถแปะก่อนหรือแปะหลังก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการแปะ debuff บนหัวศัตรูไว้เพื่อไม่ให้มันนับ turn นะ
は
แต่ทีมเราจะตุยแล้วนะครับ เราอาจจะต้องฮิวนิดนึงนะ turn นี้ เดี๋ยวนะมันจะรอดเปล่าวะเนี่ย <laughs> ผมผมมีแนวโน้มว่าจะไม่รอดแฮะ ผมฮิวทันไหมเนี่ย อ่ะฮิวไปก่อนหนึ่งที เอ่อถ้าเกิดเราไม่ตายเนี่ยเดี๋ยวจบ turn มันจะเด้งเลือดมาให้นะ หวังว่าจะไม่ตายแล้วกัน แล้วก็แปะ dot ซ้ำเข้าไปอีก อ่ะย้ำเข้าไป
舞踏会を邪魔したのは誰か。
ตุ้ม เคลียร์ลูกเรียบร้อย เหลือแต่พี่โอ๊ตปลาเหมียวอ่ะยืนเต้นไปไม่เป็นไรสบายๆปึ๊บฮิวขึ้นมา โป๊ะโป๊ะ อย่านะ skill หมู่มาไหมไม่มาโอเค เลือกมาเต็มเหมือนเดิมครับ แล้วก็ฝนตกหายไปแล้ว เราจะแปะฝนกลับมาคืนด้วยนะ รอบนี้แย่ละ รอบนี้การ์ดต่อเวลาไม่มาแล้วครับ พอการ์ดต่อเวลาไม่มาเนี่ยไอ้พวก dot ที่เป็นหนึ่ง turn เนี่ยมันจะสลายไปเลยนะ อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของการวัดดวงนิดนึงนะครับสำหรับการเล่นบอสโอ๊ตปลาเหมียวนะ ถ้าการ์ดฝนมาเรื่อยๆเนี่ยบอกเลยว่าเทพมาก ไม่เป็นไรเราก็จ่ายเท่าที่มีแล้วกันครับ อืม เออเรายังมีไม้ตายทาร่าอยู่เราจะกักไว้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าผมกลัวมันหมดเนาะ อ่ะแปะไปก่อนเอาอีก turn นึงนี่แหละ ขอ damage เบิ่มๆ turn นี้ turn สุดท้ายก็ยังดี
あちらのお客
แล้วพวก dot ที่เป็นหนึ่ง turn มันจะหายไป หวังว่า turn น่าจะจั่วได้คืนนะ
もてなしなさい。
โบ๊ะโอ้ยเจ็บเจ็บไม่เป็นไร ฮิวขึ้นมาเด้งนะครับเนี่ยมัน dot มันจะหายไปเยอะมากเลย ว่าการ์ดไม่มาแล้วครับ ตัวที่เป็นตัวขยาย dot ไม่มาแล้วก็ไม่เป็นไร ทาราเราไม่ใช่ทาราโดโรทีระเบิดไปก่อนแล้วกันนะ แล้วก็แปะเพิ่มแปะเพิ่มไป โอเค
舞踏会を邪魔したワトリング。
ตุ้ม gameplay ก็คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้ครับวิธีการเล่นอะนะ แล้วก็เลี้ยง dot ไปเรื่อยๆครับ ตัวฝนเนี่ยจะเป็นตัว key หลักที่จะช่วยต่อเวลาของทาร่าได้ดีมากๆ แล้วก็ทาร่าจะเป็นตัวละครที่ช่วยขยาย damage ของ dot ให้กับทีมเราเนี่ยแรงขึ้นมากๆเลยนั่นเองนะ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับของแล้วว่าเราจูนของทาร่าเอยหรือว่าจูนของในส่วนของโดโรธีเนี่ยมาได้ดีมากน้อยแค่ไหน ส่วนของผมเนี่ยผมสารภาพก่อนว่า
行の
เอ่อ ไอ ดี ผมมันไม่ค่อยดีนะ พวกคงพวกของต่างๆเนี่ยมันไม่ค่อยเทพซ่าครับ โดยทีผมก็ค่อนข้างเบานะ มันเลยอาจจะรีด damage ออกมาไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ อ่ะ อันนี้ผมแปะใหม่แล้ว แล้วก็เริ่มแปะใหม่หมดเลยครับ ตัวฝนมาขยายเวลาช่วย อ่า ประมาณนี้ ต่อมา turn นี้ก็ โอเค เดี๋ยวเราจ่ายการ์ดฝนฝนหมดไปแล้วนะ เดี๋ยวผมเอาฝน heal ด้วยอันหนึ่งเพื่อเก็บพลังงานหน่อยแล้วกัน
早くお前
จริงๆมันต้องเลี้ยงให้มีฝนตกตลอดเวลาเนาะ แต่ไม่เป็นไร
ね。
ก็การ์ดต่อเวลาไม่มีงั้นเราก็ตีๆไปเลยก็ได้ครับ
っていたら。
ก็จะเป็นประมาณนี้คร่าวๆครับสำหรับ gameplay ของทีมทาร่านะ โดยหลักๆแล้วจะเป็นตัวตีบอสครับ สามารถนำมาใช้บอสอีเวนต์แบบนี้ หรือว่าเอาไปลงบอสกิลที่เป็นบอสกิลรอบสีเขียว แล้วเราก็ใช้ทีมสีแดงเนี่ยในการ burst damage นะครับต่างๆได้นะ อ่ะก็จบได้ประมาณสี่ล้านกว่าๆนะครับก็เป็นประมาณนี้นะฮะคร่าวๆของ
果てしない勝利の悪夢一時的なもの。
gameplay ทาร่านะครับ ใครสนใจอยากจะได้ตัวละครตีบอสที่เป็นทีมสีแดงที่มันทรงพลังขึ้นนะครับ จากเดิมที่ใช้หยุนเพ่ยก็จะได้ในส่วนของทาร่านะครับมาช่วย boost damage เพิ่มเติมนั่นเอง
昔は 弱かった
ก็ไปเปิดน้องได้นะครับ
友達を
กับอีเวนต์สงกรานต์นะครับ อย่าลืมเข้ามาแวะรับของเพิ่มเติมกัน
今は十分に強くなったと思って
ในคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
それでも
บ๊ายบาย
君が残って
สวัสดีจ้า
る。